ส่งงานครับ Accord G แปด สองจุดศูนย์ ล้อเดิมนะครับ ตัวนี้ตัว เจ พี แป๊บหนึ่งครับ โอเค คันนี้จัด remap ครับ อ่า จูนนอกสถานที่ นะครับ มาแถวเพชรเกษมบางแคนะครับ ก็บวกค่าน้ำมันเพิ่มนิดหน่อยนะฮะ คันนี้จูนใช้งานน้ำมันโซฮอล์เก้าห้าครับ ตั้งวาล์วไปเมื่อเดือนเมษายนนะครับ มาทำมาทำกันที่อู่เองเลยแหละครับ แล้ววันนี้ก็จัด remap เพิ่มนะ ก็ จูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จูนโดยใช้ เอ เอฟ Wideband ครับ ส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ ตัวนี้สายเบนซิน เวลาจูนรถต้องมีนะครับ ก็จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะครับ มาจูนนอกสถานที่อุปกรณ์มาครบนะครับ ไม่ได้ไม่ได้มาแค่โน้ตบุ๊กอย่างเดียวนะฮะ ก็ คันนี้ปรับเรื่องรอบเดินเบาเนี่ยนะครับ Gen แปด สองจุดศูนย์ นะครับ ปัญหาหลักเลยนะครับ ก็คันนี้ลองดูนะฮะ ใส่เกียร์ รอบไม่กระดิก เกียร์ดีไม่กระดิกเลยนะครับ อันนี้รอบสูงกว่าโรงงานนะ ก็ผมปรับตามอาการครับ คันนี้ก็ โอ้โห นิ่ง นิ่งกว่ารถผมอีก <laughs> ปรับตามอาการครับ สภาพยางแท่นเครื่องดีไม่ดียังไงนะฮะ ถ้าไม่ดีจัดก็จะปรับมากกว่านี้นิดหน่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดู เรื่องอัตราเร่งกันว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ เปิดแอร์นะครับ เกียร์ดีนะครับไป ถนนลื่นหน่อยนะฝน ฝนตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุด <coughs> เป็นไง นี่สองจุดศูนย์นะครับ ที่ใครก็บูลลี่ว่ามันอืด ใช่เปล่า โอเค ต่อก่อนนะครับ ถนนค่อนข้างลื่น นะฮะ ก็ ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord Gen แปด สองจุดศูนย์ นะครับ ว่าแตกต่างจากรถท่านยังไงนะครับ รถท่านที่ยังไม่เคย remap นะ ก็ตัวผมเองผมก็ใช้ Gen แปด สองจุดศูนย์ นะ แนะนำครับว่าควรทำนะ ไม่ได้อยากได้เงินครับ แต่รู้ข้อบกพร่องของมันเองนะครับ ว่าเป็นยังไง นะฮะ ก็สำหรับ P-Tuned นะครับ รับจูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทครับ นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นจูนใหม่นะครับ หรืองานแก้ remap จากที่อื่นนะครับ ก็ สามพันห้าร้อย บาท งานแก้ไม่จำเป็นต้องเอา ไฟล์เดิมมานะครับ โอ้น้องบริโอคันนี้เพิ่งเปลี่ยนยางมา <laughs> เขาไม่เอาสติกเกอร์ยางออกด้วย นะฮะ ก็ สำหรับสายโตโยต้านะครับ เบนซินนะฮะ เบนซิน only ครับ Vios Yaris Camry Altis จูนได้ครับ ผมทำมานานแล้ว แต่ผมไม่ค่อยหาลูกค้า โตโยต้าเท่าไหร่ครับ หลักๆผมจะจูน Honda นะครับ อ่า Honda นี่จะถนัดมากนะครับโตโยต้าจูนได้ครับ รับประกันผลงานเหมือนกันนะฮะ หลังจากจูนก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีครับ ตั้งวาล์วนู่นนี่นั่นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะครับ วิ่งดีไม่ดียังไง มาปรับแก้ได้ตลอดนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะฮะ แล้วก็พีจูน อยู่เสรีไทยซอยเจ็ดสิบสามครับ อยู่หน้าปากซอยนะ แล้วก็อีกที่หนึ่งคือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ อันนั้นจะรับทำที่หน้าบ้านเท่านั้นนะฮะ อันนั้น ไม่รับงาน service maintenance ทั่วไปนะครับ รับเฉพาะงานจูนเท่านั้นนะฮะ แล้วก็บริการนอกสถานที่ก็มีครับ ทักมาก่อนท่านอยู่ใกล้ไกลยังไง นะครับ ผมบวกค่าเดินทางไม่แพงหรอกครับ บางที ผมบวกไปค่าน้ำมันผมยังไม่คุ้มเลย นะครับ ท่านขับมาหาผมบางทีท่านก็น่าจะเสียค่าน้ำมันแพงกว่าที่ผมบวกอีกอะ โอเค ก็ ค้นหาเราได้ทั้งสามช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Google Map นะครับ พิมพ์เลย P จูน Remap Honda นะครับ เจอเลยทั้งสามช่องทางนะครับ อ่ะ อีกนิดนึง ใกล้จะสิ้นเดือน ใกล้จะหมดเดือนกันยาแล้วนะครับ ผมทำโปร เจ็ดพัน มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีด เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset อี ซี ยู remap กล่องหลัก แล้วก็ จูนบน dyno นะครับ สำหรับสาย Honda เท่านั้นนะฮะ ปกติชุดนี้จะอยู่ แปดพัน บาทนะครับ ผมทำเฉพาะเดือนนี้นะ โอเคก็ส่งงานครับ ขอบคุณนะครับ